สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ปอก็จะมาบอกข่าวอะไรนิดนึงนะคะ ทุกคนคะ รู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเกมในยันเดเระนะคะมีช่วงหน้าฝนแล้วนะ เฮ้ยต้องมีหลายๆคนนะคะที่ยังไม่รู้แน่ๆเลยอะว่าเกมเนี้ยเขามีหน้าฝนแล้วนะ แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตกทุกวันนะคะ มันจะมีช่วงเวลาของฝนตกอยู่นะคะว่าจะตกวันไหนบ้างนะคะ ไปค่ะ เราไปโรงเรียนกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวปอจะมาเริ่มจากวันจันทร์แล้วกันนะคะ ว่าวันจันทร์เนี่ยจะมีฝนตกหรือยังนะอุ้ยตื่นเต้นน่ะ นี่ค่ะโอ้ยวันนี้คืออากาศแจ่มใสจังเลยอะไม่มีฝนตกด้วยอะวันนี้คืออากาศค่อนข้างร้อนเลยนะคะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมปอถึง ได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วยก็ไม่รู้ แต่ว่า บนฟ้านะคะคือหูยพระอาทิตย์นะคะส่องแสงสว่างเชียว เดี๋ยวเอางี้แล้วกันนะ เห็นเขาบอกว่าจะตกในช่วงวันพุธนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยเดี๋ยว มีแอร์ด้วย ไอ้นี่เขาเพิ่มแอร์มาแล้วเหรอเนี่ย บ้านะ ตอนนี้โรงเรียนของยันจังนะคะ คือแบบว่า รู้สึกถึงมีความอินเตอร์มากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีแอร์แล้วว่า ตอนนี้นะคะปอก็เลือกเป็นวันพุธแล้วนะ มาดูว่าวันพุธเนี่ยจะฝนตกจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าเมื่อฝนตกนะคะ ทุกคนในโรงเรียนเนี่ยจะถือร่ม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าจริงนะ คงจะแปลกน่าดูเลยอะ เอ้ย ทุกคน มาถึงก็ฝนตกหนักเลย ตอนนี้คือเพื่อนๆนะคะกำลังจะวิ่งหนีหลบฝนกัน นี่แล้วเธอไม่มีร่มหรอ คือคนที่เขาวิ่งหนีฝนนะคะ คือคนที่ไม่ได้ใส่ร่มบนหัวแบบเราค่ะ แต่ว่าคนที่มีร่มบนหัวแบบเรานะคะ เขาก็จะเดินชิลแบบนี้เลยอะเฮ้ย แก๊งบูลลี่มันก็มีหมวกแบบเราด้วยอะนี่เธอไปซื้อร้านฉันมาเหรอเนี่ย แน่นอนจ้ะ พวกฉันเนี่ยนะ ไปซื้อร้านเดียวกันนะยะแต่ว่าของพวกฉันเนี่ยค่อนข้างสวยกว่าของเธอนะยะเออว่ะจริงด้วย หมวกร่มของแก๊งบูลลี่นะคะ จะเป็นสีสีแล้วก็จะมีลวดลายนิดหน่อยนะคะ เฮ้ย ทุกคนดูของโอซานะดิ อย่างเก๋เลย โอซานะ ถ้ามองดีๆนะคะปอว่ามันเหมือนเห็ดเลยอะ จริง โอซานะเธอกำลังมีหัวเห็ดอยู่บนหัวนะเพื่อน เฮ้ยเก๋มากเลยอะส่วนของไลบาลุนะคะก็
Oh my god.
จะเหมือนกับของเราเลยอะ โอ้คุณครูคะระวังจะไม่สบายนะคะโหทุกคนเมื่อเรานะคะเห็นฝนตกแบบนี้แล้วเนี่ยก็ บอกเลยว่าทำให้นึกถึงเพลงนะคะที่ชื่อว่าอะไรวะหน้าฝนหรือเปล่าสวัสดีเหมือนเราก็จะเห็นสองคนนั้นนะคะ
Technology company, right?
มีสี ล่มสวยกว่าเรา เลยอะ
Why would they build a school?
นั่นมันซาคิวกับ
The founder of Psycho Corp wanted to provide the best possible school experience for his daughter,
อินคิวนี่นา อุ้ยสวย อะ นี่ ขอดูหน่อยสิ
so he ordered the construction of an entire academy
ของอินคิวนะคะจะ เป็นสีชมพูม่วงๆนะคะส่วนของซาคิวนะคะก็จะเป็นสีล่มสีออกม่วงๆอ่ะงั้นก็แสดงว่าต้องมีของคนอื่นนะคะที่มีสีสวยกว่าเราอีกแน่ๆเลยอ่ะโหยันจังทำไมเธอถึงซื้อล่มสีนี้มาเนี่ยโอ้ยเสียงฟ้าร้องดังมากให้ตายเถอะทุกคนพายุเข้าหรือเปล่าเนี่ย
just for her.
เอ้าทำไมนายมายืนตรงนี้คนเดียวเหรอเพื่อนแล้วเพื่อนนายไปไหนอ่ะหรือว่าเพื่อนนายเนี่ย ติดฝนเหรอเฮ้ยไม่สิ เหมือนปอจะเห็นแล้ว เอ้ามันมายืนเฝ้าหน้าห้องน้ำวะเฮ้ยในห้องน้ำอ่ะมีอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยยืนเฝ้าใครกันหรอถ้าเราลองมองดูดีๆนะคะเหมือนว่าสองคนนี้เนี่ยกำลังยืนหลบฝนอยู่ค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะมันมีหลังคาค่ะอ๋อแบบนี้นี่เองแล้วคนอื่นล่ะ ฮัลโหล เฮ้ยอะไรอ่ะ ตรงนี้คืออะไรเหรอฮะ ตรงนี้นะคะมีท่อนไม้ด้วยอ่ะหรือว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยปักตะไคร้เอ้ยแล้วก็ตรงนี้นะคะมีที่จอดฮอด้วย เกิดอะไรขึ้นดูรอบๆแล้วกันนะคะโอ้โห เสียงฟ้าร้องน่ากลัวมากเลยอ่ะ สยองสุดๆทำให้นึกถึงตอนที่บ้านของเราเนี่ยฝนตกฟ้าร้องเลยนะคะเอาดีทำถึงเกินอ่ะเฮ้ยทำไมฝนตกแล้วคือพระอาทิตย์ยังส่องแสงสว่างวะ เฮ้ยในที่สุดฉันก็ได้หลบฝนสักทีอ่ะทำไมวันเนี้ยในโรงเรียนของเราเนี่ยมันช่างดูเงียบๆเหงาๆก็ไม่รู้นะ ไม่ค่อยเห็นใครอ่ะมาโรงเรียนเลยอ่ะหรือเป็นเพราะว่าฝนตกหรือเปล่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็เลยอาจจะติดฝนแล้วก็มาโรงเรียนกันไม่ได้อันนี้ปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ้าวแล้วทำไมพวกเธอถึงมายืนในห้องนี้ล่ะเพื่อนอ๋อ ทุกคนดูความน่ารักดิเอ้ยก็คือว่าคนที่มีร่มนะคะ เขาก็จะเอาร่มเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้เว้ย น่ารักไหม แล้วเราล่ะวางร่มได้ปะ เหมือนว่าเราจะวางไม่ได้ปะ เดี๋ยวปอจะมาลองกดตรงนี้ดูแล้วกันนะนี่ไง เราวางร่มได้ด้วย เฮ้ยเก๋มากเลยอะแหม ดูสีร่มของแก๊งบูลลี่สิคะสวยกว่าเราอีกอะแล้วก็กดตัว E นะคะเพื่อกลับมาใส่ร่มได้เหมือนเดิมอะอันนี้คือแบบว่าทำเหมือนเกินอะนี่พวกนายฉันขอไปเข้าห้องก่อนแล้วกันนะวันนี้ รู้สึกหนาวจังเลยอะเพราะว่าในห้องเรียนนะคะก็มีแอร์ด้วยอะ อะไรอะ ตรงนี้เหมือนจะมีเหตุการณ์เลย นี่ทำไมนายถึงมาแอบดูโอซานะตรงนี้ล่ะแล้วก็มีรุ่นพี่นะคะนั่งอ่านหนังสืออะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้นะครับบรรยากาศครึ้มๆแบบนี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยอดง่วงนอนไม่ได้เลยนะเนี่ย ไปดีกว่าทุกคนเราไปเข้าห้องเรียนกันวันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเข้าห้องแล้วกันนะเอาเฮ้ยฉันได้ข่าวว่าเธอเนี่ยอยู่ในชมรมดอกไม้ไม่ใช่หรอทำไมเธอถึงมายืนเล่นมือถือตรงนี้ล่ะเนี่ยอ๋อรู้แล้วเธอกำลังส่องฉันอยู่นี่เองไปค่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะลองเข้าห้องเรียนดูแล้วกันนะ อุ้ยอากาศหนาวจังเลยเอ้า <laughs> ทำไมโอซานะใส่หมวกวะหรือว่าเกมมันจะบั๊กไปแล้ววะเฮ้ยของสภานักเรียนก็มีว่ะแล้วก็มีลวดลายด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ เธอไปซื้อหมวกล่มร้านไหนหรอในสัปดาห์ที่2นะคะก็จะมีวันที่ฝนตกเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะเพิ่มมาเป็น2วันนะคะ สัปดาห์ที่1นะคะฝนจะตกแค่วันพุธค่ะส่วนในสัปดาห์ที่2นะคะฝนเนี่ยจะตกแค่วันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะมาต่อกันที่สัปดาห์ที่2กันนะไปฮะเดี๋ยวปอจะมาเลือกวันเป็นวันอังคารแล้วกันนะ เฮ้ยวันอังคารก็ฝนตกอ่ะ โอ้ my god ทุกคนวิ่งหนีฝนแล้วเดี๋ยวตัวจะเปียกเอ้าส่วนสองคนนี้นะคะก็มายืนหลบฝนตรงนี้เว้ยทำถึงเกินแล้วก็ปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูลายล่มของอาไม หูย สวยจังเลยอ่ะทำไมเขาไม่ทำให้ลายล่มของยันจังนะคะมีลวดลายบ้างเนาะหูยน้อยอ่ะโอ้ดูสิสองคนเนี้ยก็ลายล่มสีสวยกว่าฉันอีกอ่ะเฮ้ยแล้วก็เหมือนว่าข้างหน้าปอนะคะจะมีล่มด้วยอู้ เป็นร่มที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ เดี๋ยวปอจะไปดูข้างนอกดีกว่านะคะ เผื่อว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ดีนะ ถือว่าก็แบบทำมาค่อนข้างสมจริงมากๆเลยนะเนี่ย ส่วนด้านนอกนะคะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะเพื่อนๆ เออว่ะ เดี๋ยวปอขอวิ่งมาดูตรงนี้ดีกว่าว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ จะบอกว่าท่อนไม้ที่อยู่ตรงนี้นะคะ มันคือ หยิบเพื่อสายล่อฟ้า ซึ่งปอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือฝนตกค่อนข้างหนักเลยอะให้เราหยิบขึ้นมาเพื่อล่อสายฟ้าอย่างนี้หรออะลองหยิบดูละกันนะคะ เขาบอกว่าอะไรอะอยู่ในคลังของคุณ อันนี้ปะปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะฟึบ เท่าที่ปอหยิบมานะคะ มันคือไอ้นี่อะกรรไกรอะไหนมาลองดูซิ ฟึบ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวต้องมีคนถามปอแน่เลยว่าทำไมของพี่ปอมีฝนตกด้วย อัปเดตจริงหรือเปล่าพี่ คือที่ปอเล่นอยู่ตอนนี้นะคะ มันคือ mod จ้า เป็น mod ที่ปอเนี่ยรอเขาเปิดตัวนะคะ มันนานมากๆเลยอะตั้งแต่ปีที่แล้วเหรอมั้ง จนตอนนี้นะคะเขาก็เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นอีก mod หนึ่งที่สมแก่การรอคอยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยก็ติดตามเจ้านี้นะคะมันนานแล้วด้วยนะคะ ผลงานของ mod เขาเนี่ยแต่ละอันนะคะ คือทำถึงหมดเลยทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมาลองโหลด mod นี้เล่นนะคะ เดี๋ยวปอก็จะแปะพิกัดนะคะ ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปวิ่งหลบฝนก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย นี่เก็บร่มปึ๊บหูยโคตรเจ๋งอะเก็บได้ด้วย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน